โหรดังเผย 4 ปีนักษัตรต้องระวัง ดาวพฤหัสย้าย ส่งผลกระทบ ไม่เริ่มตอนนี้ รออีก 6 ปี จะตรงกับปีไหน มีเหตุการณ์อะไรต้องระวังบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ปรากฏการณ์ดาวพฤหัสย้ายในรอบ 12 ปี นับเป็นปรากฏการณ์สำคัญในทางโหราศาสตร์ ซึ่งปีนี้เป็นการย้ายครั้งเดียวในรอบปี การที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ จะส่งผลให้ราศีต่างๆ ได้รับผลแตกต่างกันออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้ โหรวสุ นักพยากรณ์ชื่อดัง ได้เคยออกมาเตือน คนที่เกิด 4 ปีนักษัตรต้องระวัง ต้องทำอะไรให้เหนื่อยมากกว่าคนอื่น ชีวิตจึงจะประสบความสำเร็จ ในครั้งนี้ก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติม เพื่อขยายความเข้าใจให้ทุกคน โดยระบุว่า หลังจากมีคนถามเรื่องความเปลี่ยนแปลงกับคนที่เกิดปีมะโรง มะเสง จะมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภเป็นจุลจักร และคนที่เกิดปีจอ ปีกุล จะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกเป็นมหาจักร ดาวพฤหัส2ตำแหน่ง คือตำแหน่งที่ส่งผลให้เกิดปีนี้ มักจะต้องทำอะไรเหนื่อยกว่าคนอื่น เรียนรู้ลองผิดลองถูกมากๆ ชีวิตจะประสบความสำเร็จ ตามกำลังของดาวพฤหัสที่เป็นจุลจักรและมหาจักร คือต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ต้องวิ่งเต้น ต้องเดินทาง อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพฤษภในดวงเมือง ทำให้ไปประทับและเล็งกับดาวพฤหัสเดิมของคนเกิดปีมะโรง ปีมะเสง ปีจอ ปีกุล เข้าเกณฑ์ตามโหราศาสตร์ ที่ชีวิตจะต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย เรื่องครอบครัวครั้งใหญ่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะส่วนใหญ่ถ้าเริ่มต้นดี มักจะสำเร็จในระยะยาว แต่ถ้าฝืนไม่ยอมเปลี่ยน อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี เพราะอาจจะถูกกดดันให้ชีวิตพลิกผันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวางแผน ผลกระทบของดาวพฤหัสทับเล็งดาวพฤหัสเดิม ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้าง 1. ด้านการงานและธุรกิจ ใครที่เคยทำงานอะไรมาก็ตาม มีระยะเวลาทำงานเกิน 3 ปีแล้ว สุดท้ายจะเริ่มรู้สึกหมดไฟในการทำงาน เบื่องาน อยากเปลี่ยน อยากย้าย ซึ่งพอได้ย้ายงาน อยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ จะกลายเป็นทำงานได้ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว ลองเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ ซึ่งถ้าธุรกิจเดินหน้าได้ ก็จะตั้งตัวได้ไปยาวๆ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว กิจการอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ เปลี่ยนหุ้นส่วน ย้ายสาขา หรือสำนักงาน ถ้าสิ่งที่ทำส่งผลให้ธุรกิจโตขึ้น มันก็จะดีไปยาวๆเช่นกัน 2. เรื่องความรัก ครอบครัว ใครที่มีคู่ครอง คบหากันมานานเกิน 4 ปี มักจะเป็นปีที่ต้องตัดสินใจ พัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าร่วมกัน แบบชัดเจนมากขึ้น เช่นวางแผนมั่นหมาย หรือแต่งงาน ร่วมกันทำธุรกิจ หรือซื้อบ้านร่วมกัน บางคู่ที่แต่งงานแล้ว ก็อาจจะตัดสินใจมีบุตรในปีนี้ ซึ่งจะได้เป็นปีที่ดี เป็นอภิชาตบุตรมาเกิด บางคนอาจจะยังมีความสำคัญแค่เป็นแฟนกัน แต่ถ้ามีการพูดคุย แล้วตัดสินใจคบกันในปีนี้ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเช่นกัน 3. คนที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัว หรือป่วยรักษาไม่หาย ปีนี้ถ้าขยันไปหาหมอ ดูแลสุขภาพดี โรคประจำตัวที่เคยเป็นมา อาการก็จะลดลง หรือบางคนอาจจะหายป่วยจากโรคเรื้อรังที่เป็นมานาน แต่ที่สำคัญก็คือ คนที่ป่วยต้องกล้าที่จะลองเปลี่ยนแนวทางการรักษา และหาแพทย์คนใหม่ ถ้ารักษาแบบเดิมๆจะไม่หาย แต่ในทางกลับกัน คนที่ต้องระวังคือผู้สูงอายุ คือคนป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวใน ICU ถ้าช่วงครึ่งปีหลังนี้ อาการยังไม่ดีขึ้น ยังทรง แปลว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้ ต้องเตรียมใจรอรับข่าวร้ายของคนในครอบครัวที่ป่วยหนัก หรือนอน ICU เอาไว้ 4. การเข้าสังคมและการใช้ชีวิตประจำวัน คนปีมะโรง มะเสง จอ และกุล เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่า การใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองจะเปลี่ยนไปด้วย จากที่เคยทำอะไรง่ายๆ สบายๆ อาจจะทำไม่ได้เหมือนเดิม ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่เวลาตื่นนอน จนไปถึงเส้นทางที่ใช้ในการเดินทาง เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป หรือเพราะตัวเองย้ายที่อยู่ที่ทำงานใหม่ ซึ่งส่งผลโดยตรง บางคนอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน แล้วกลับมาคุยสนิทกันใหม่ บางคนอาจจะต้องทำงาน เดินทางไปพบปะผู้ใหญ่มากขึ้น บางคนอาจต้องไปทำงานกับคนที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่คุ้นเคย ซึ่งถ้าปรับตัวได้ การเปลี่ยนแปลงนี้ ถือว่าไม่แย่อะไร สรุปส่งท้ายนะครับ คนที่เกิดปีมะโรง มะเสง ปีจอ และปีกุล ถ้ากำลังคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือตัดสินใจอะไร ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ก็ให้ลงมือทำ กล้าตัดสินใจ เริ่มเลย เพราะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเปลี่ยนแปลง จะไม่มีช่วงดีๆแบบนี้มาอีก ไม่งั้นก็ต้องรอไปอีก6ปี ถึงจะมีจังหวะดวงดีแบบนี้เข้ามาอีกครั้ง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ